สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันนี้เรามีถ่ายงานกันที่ระยองนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า1วันของการทำงานของหนูเป็นยังไงนะคะ วันนี้หนูก็แต่งหน้าทำผมเองซึ่งไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าไม่ค่อย แต่งหน้าเก่งเท่าไหร่ ก็สุดฝีมือแล้วค่ะ แต่ว่าพกเครื่องสำอางพกอะไรไปด้วยก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ระยองเลยแล้วมาดูกันว่าการทำงานของหนูจะเป็นยังไง โอเคนะ ช่างผมส่วนตัวนะคะ เรามาถึงแล้ว แต่ว่าทุกอย่างมันเร่งรีบมากเพราะว่าเราทำคนเดียว ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเปลี่ยนชุด
เชี่ย ลีลา ลีลา เร็ว
ไม่ได้ลีลา
ๆฮะ ชักช้า เดี๋ยวอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวใส่รองเท้า
เราเนี่ยไม่ต้องใส่เหรอ
ใส่
ถ่ายได้ไหม อ๋อเดินได้เลยครับ
ชุดที่3
หมดจังวะ
กับช่างทำผมคนเดิม
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเรากำลังรอถ่ายอีกหนึ่งชุด ก็คือเป็นชุดที่เราเตรียมมาเอง ชุดผีเสื้อน่ารักฟุ้งฟิ้งเลย เดี๋ยวเราจะไป ดูกันว่าเฮ้ยแต่ไม่น่าจะได้ถ่ายตอนถ่ายชุดนี้ เพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้ ก็เดี๋ยวเหลืออีกชุดนี้แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะกลับบ้านได้แล้ว ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันตอนปิดคลิปนะ จะเสร็จแล้วทุกคนเราได้น้ำมากินฟรีแก้วหนึ่งแล้วก็ขนมอีกเย้ ความสุขของวันโหม่ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็เหลือถ่ายตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ถ่ายอีกชุดหนึ่งแล้วก็จบแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคนเรากำลังจะกลับบ้านนะอาจจะไปแวะบางแสนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะ
ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยคลิปนี้นะคะ bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะไปตั้งแคมป์ วันนี้ผ่านไปด้วยดี happy เหนื่อย วันนี้กลับบ้านไปคงหลับ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
บอกว่า ประมาณ